สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี คอหวยทุกๆท่านนะครับ อ่า คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทางของ อาจารย์ดุยนะครับ อ่า อันนี้งวดวันที่ หนึ่ง เดือนเจ็ดนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ งวดต่อไปนะครับของอาจารย์ดุยนะครับ อาจารย์ดุยท่านให้มาชุดสามตัวนะครับ เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสาม เก้าแปดห้า ชุดสองตัวมี แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แล้วก็แปดเก้านะครับ อ่า มาดูข้างล่างครับ ข้างล่างอาจารย์ดุยท่านให้มา เจ็ดสาม กับ เก้าสาม นะครับ สองชุดนะครับ อ่า ถ้าชอบก็ตามนี้นะครับทุกคน อ่า มาดูอีกท่านหนึ่งครับ อันนี้แอดเอื้อยล่านะครับ แอดเอื้อยล่านะครับ ท่านให้มา งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับ งวดต่อไปนะครับ วิ่งบนแปด อ่า เห็นไหมครับ แปด เหมือนกับอาจารย์ดุยเหมือนกันนะ อาจารย์ดุยก็ให้แปดนะครับ เอื้อยเอื้อยล่าก็ให้แปดนะครับ ชุดสามตัวเอื้อยล่ามี สอง แปด เจ็ด สาม แปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด นะครับ ชุดสองตัวก็มี แปด เจ็ด นะครับ อ่า มาดูข้างล่าง แอดเอื้อยล่าท่านให้มาเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์มี ศูนย์สอง ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์แปด นะครับ อ่ะ อันนี้ก็สำหรับเป็นแฟน เอฟ ซี แอดเอล่านะครับ ท่านให้มาวิ่งบนแปดนะครับ วิ่งล่างศูนย์นะ อ่า มาดูอีกท่านหนึ่งครับ อันนี้รัฐบาลไทยเหมือนกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับ ปีหกหกเนาะ อ่า แอดปรีชานะครับ อันนี้อาจารย์ปรีชาท่านให้มานะ อ่า ข้างบนแอดปรีชาท่านให้มาวิ่งลูดหนึ่งนะครับ ทุกคน วิ่งลูดหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวมี แปดห้าหนึ่ง ห้าแปดสอง ห้าหกหนึ่ง ห้าแปดสาม นะครับ อ่า มาดูชุดสองตัวนะครับ แอดครูปรีชาท่านให้มาครับ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดห้า ห้าสอง แปดสอง ห้าหก สาม ห้าสาม แล้วก็แปดสาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เลขเด็ดแอดปรีชานะครับ อ่ะ มาดูอีก ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ของอาจารย์เสือตกถังพลังเงินดีนะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับพศห้าหกหกนะครับ อ่ะเสือตกถังพลังเงินดีอาจารย์ท่านให้เด่นแปดนะครับอ่า เห็นไหมครับ ทุกคนรู้สึกว่าเด่นแปดกันสามอาจารย์แล้วนะ อาจารย์ดุยก็ให้แปดแอดเอยล่าก็ให้แปดเสือตกถังพลังเงินดีก็ให้แปดนะครับ อ่ะ ลองเลขเจ็ดนะ มาดูชุดสามตัวนะครับ หกเจ็ดสาม หกเจ็ดเก้าสี่แปดสามหก เออหนึ่งหกเก้า สองเจ็ดแปดหนึ่งแปดเก้า สองเจ็ดหก สองเก้าสามชุดสองตัวมีเจ็ดสามเจ็ดแปด แปดเก้าเจ็ดหกเก้าสามสามเจ็ดแปดสามหกเก้าหกเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็สามแปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขเด็ดของอาจารย์เสือตกถังพลังเงินดีนะครับ ถ้าชอบก็ติดตามนะครับ ก็แอดก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ